นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอ ถ้าเราระบายสีไม่ทันนะครับ หากคุณวาดสีอะคริลิก โดยใช้เทคนิคเหมือนสีน้ำ ระบายไม่ทันจะทิ้งคราบแบบนี้ แล้วถ้าเราปล่อยให้เขาแห้งปุ๊บ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ พู่กันด้ามนี้ชุ่มน้ำอยู่ ผมไปจุ่มน้ำเปล่ามา ระบายเพื่อจะเกลี่ยให้มันต่อกันแบบนี้ เขาจะทำไม่ได้ เพราะสีอะคริลิกจะเป็นสีกันน้ำเมื่อเขาแห้งตัวลงไปแล้วนะครับ ทีนี้มือใหม่ต้องทำยังไง เราก็ต้องเอาสีมาระบายทับเพิ่มขึ้นนะครับ มันอาจจะไม่รอยเนี่ยอาจจะไม่หาย แต่ก็จะทำให้ดูดีขึ้น เพราะงั้นทางที่ดีที่สุด พยายามระบายไล่ลงมาให้ทัน เอียงกระดานทักหน่อย สมมติคุณตั้งกระดานไว้อย่างนี้ คุณก็เอียงนิดนึง ให้สีมันไหลลงมา เวลาเราระบายนะครับ อ่า ทีนี้ลองดู เราเอาสีเดิม ปัดจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ก็เป็นการระบายเรียบ ค่อยๆทำไป แบบนี้ ทีเนี้ยหากคุณระบายไม่ทันอีก มันก็จะทิ้งคราบเหมือนเหมือนกันเลย เพราะงั้นก็เตรียมสีไว้ให้พอ ให้มันเกิน ให้มันเกินจะดีมากครับ ให้เกินดีกว่าขาด ไม่ไม่งั้นเวลามันไม่ทัน แล้วมันก็จะทิ้งคราบอยู่เหมือนกัน ต่อให้เป็นรอบที่สองก็จะทิ้งคราบเดี๋ยวเหมือนกัน เพราะงั้น ความสนุกของการเอาสีอะคริลิกมาระบายแทนสีน้ำเนี่ย มันจะอยู่ตรงที่เราอยากได้คราบทิ้งรอยไว้แบบไหนเราก็ปล่อยไว้ มันก็จะทำได้ง่ายกว่า หลังจากที่เขาแห้งแล้วคราบมันก็จะอยู่แบบนั้นครับ ความสวยงามมันจะรังสรรค์ได้ก็คือมันเจาะจงได้เลย ผมอยากได้คราบแบบนี้นะ อันนี้สมมุติ ผมอยากได้แบบเนี้ย ผมปล่อยไว้ มันแห้งแล้วเนี่ย มันก็จะทิ้งคราบ แต่ถ้าผมอยากไม่ไม่อยากได้คราบ เราก็รีบระบายต่อลงมา ไล่สีลงมาให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ จากด้านบนลงด้านล่างนี้ครับ ระบายให้มันเรียบ คุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกับสีน้ำ สิ่งที่เราได้มากกว่าก็คือ เมื่อมันแห้งแล้ว มือคุณพลาดไปโดนเนี่ย มือคุณมีความชื้น หรือว่าเปียกเปียกน้ำมามันก็ไม่เป็นไร ถ้าสีแห้งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอให้มันเซตตัวให้มันแห้ง แล้วเราก็ซับทับระบายสีทับไป แต่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ระบายทับไปอีกเนี่ย สีมันจะกาวดำกระด่าง ต้องรอให้มันแห้งเสียก่อนนะครับ ถึงทำซ้ำได้ เพราะงั้นเมื่อสักครู่ที่ผมระบายจากตรงนี้ลงมาถึงช่วงเนี้ย ยังทับไม่ได้ก่อน ต้องรอสัก สามถึงห้า นาทีให้สีมันเซ็ตตัวให้มันแห้งดีนะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปเก็บงานส่วนอื่นครับ ก็พยายามระบายจากข้างบนลงข้างล่าง เราเอาสีอะคริลิกมาวาดเลียนแบบสีน้ำ มันมัน มันต่างกัน มันจะเอา น้ำเปล่ามาช่วยเกลี่ยให้มันเรียบเนียนเหมือนกับสีน้ำตรงๆทำยากครับ เพราะงั้น เราต้องทำให้มันเรียบตั้งแต่ตอนแรกเลย นะ ทีเนี้ยความที่ว่าผมใช้บ่อยๆแล้วมันก็ชินครับ มันชินมันจับทางได้ว่าถ้าเราระบายไม่ทันบางทีผมเขียนภาพใหญ่ๆ เต็มกระดาษร้อยปอนด์อย่างเงี้ย ผมก็จะรู้ว่าผมจะแก้ไขยังไง ก็คือเป็นการระบายทับ ทับอาจจะต้องสองรอบสามรอบนะครับ มันถึงจะรอยตรงเนี้ยมันอาจจะดูจางลงรอยที่มันทิ้งคราบ เพราะงั้น มือใหม่นะครับ แนะนำก็ คุณสมมติว่านี่มุมด้านข้างนี่เป็นกระดานกระดานวาดภาพ คุณให้มันเอียงสักหน่อย จะเอียงมากเอียงน้อยอยู่ที่ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าเอียง ประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ย คุณระบาย แล้วมันสีมันไหลเร็วเกินไป คุณระบายไม่ทันคุณก็เอียงมากหน่อย เอียงให้มันโน้มลงไปเอียงลงไปเยอะๆเลยอย่างเงี้ยครับ ให้มันเหลือสักสิบห้าองศาเงี้ย อันนี้คือมุมด้านข้างนะครับ เปรียบเทียบมือผมเป็นเหมือนกระดานวาดรูป นะ องศาการเอียงนะ ให้มันเอียงมากเอียงน้อยอย่างเงี้ยนะ อ่า แต่ของผมตัวเนี้ยตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ ในมุมด้านข้าง ผมคือขาตั้งวาดรูปผมตั้งอยู่ประมาณนี้เอียงนิดเดียวเอง นะครับ เพราะงั้นของเพื่อนๆก็เอาเยอะๆเลย เอาประมาณนี้เลย นะ เราเราก็จะได้มีเวลาระบายนานๆนะครับ โอเคครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูเผื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ